ดีเมื่อกี้น้องกัปตันขอนอกเรื่องนิดนึงคือปากเนี่ยน่าตัดไหมต้องตอบว่าปากนี้ไม่น่าตัด
อือฮึ
นะครับเพราะว่าปากถ้าเกิดเทียบกับสัดส่วนของน้องกัปตันเนี่ย ปากอาจจะใหญ่แต่หน้าเราใหญ่มันก็เลยไม่ใหญ่
อือฮึ
คือเล็กมากนะครับอันที่สองคือปากเนี่ย เนื้อลิปส์เนี่ยได้รูปแล้วแล้วการเดินขอบของปากเนี่ย ได้รูปหมดแต่จะมีตรงเขาเรียกว่า แอล พี นะครับคือ แอล พี เนี่ยในจุดกลางและจุด ปีกกระจับตรงนี้เนี่ย ยังน้อยไปนิดนึงเราสามารถฉีดใน แอล พี Code ทั้งหมดเนี่ยเพื่อยกขอบให้สวย โดยที่ไม่ต้องตัดพอขอบมันสวยแล้วเนี่ย
อืม
ปากจะเปิดแล้วยกมากขึ้น มันก็เหมือนเราตัดในตัวเพราะถ้าตัดแล้วเนี่ย
อืม
ปากจะเล็กลงแต่หน้ากัปตันใหญ่
อ่า
มันจะกลายเป็นเล็กกับใหญ่มันจะ proportion จะเปลี่ยนหมดเลยซึ่งไม่น่าทำ จริงๆปากเนี่ยในปากล่างเนี่ยเติมอีกข้างละหนึ่งซีซี แล้วเรายก close lip ด้านล่าง สวยกว่า แล้วยิ่งต่อไปเราทำคางใหม่
อืม
ปากนี่ยิ่งเล็กเลย
อ๋อโอเค
เพราะว่า jawline เราจะยืดยืดยืดหมด แล้วตรงนี้ก็จะยืดอีกแล้วปากเราอะจากที่ใหญ่เล็กเลย
อืม
เพราะฉะนั้นปากจะเป็นจุดที่เหมือนแจกันที่วางอยู่กลางบ้านที่สวย ถ้าบ้านยังไม่สวย อย่าเพิ่งจัดแจกันจัดบ้านก่อน จัดโครงสร้างจัดโครงสร้างจัดโครงสร้างแล้วปากเนี่ยเรามาว่ากันว่าอยากปรับไหม
อืม โอเค
ถ้าตัดปากเลยเราเหมือนเราไปรื้อแจกันทั้งที่บ้านยังรก ไม่ work
อืมโอเค
เนาะ ฉีดประมาณหนึ่งซีซีก็สวยแล้วทั่วปาก
เอาหนึ่งซีซีทั่วปากได้ใช่ไหม
แล้วถ้า ทำได้ทีนี้มันจะเป็นสัดส่วนว่าหนึ่งซีซีทั่วปากหมอจะฉีดตาม แอล พี Code นะครับประมาณ หกถึงเจ็ด โค้ดแล้วก็ มาดูว่าใน proportion เนี่ยถ้าชอบคือจบถ้าไม่ชอบก็ขยายไซส์
แต่มันจะไม่แบบบวมๆใช่ไหม
ก็คือ ถ้าฉีดทีละถ้าฉีดละซีซี
คือไม่ค่อยชอบแบบบวมๆอืม
ถ้าฉีดทีละซีซีไม่บวมเพราะว่ามันเป็นการฟูแบบกระจายทั้งหมดแล้วเราก็มาฉีดทีละเหมือนกับว่าฉีดทั้งปาก ฟูทั้งหมดมันไม่มันไม่บวม
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือการเลือกฟิลเลอร์ ไอ้สองคือคุณหมอที่ฉีดด้วยว่าเขาฉีดฟิลเลอร์ตัวนี้มาบ่อยแค่ไหนแต่ส่วนใหญ่ที่หมอฉีดมาถ้าเป็นยี่ห้อที่หมอชอบเนี่ย happy มากคือ เข้าที่ทันทีเลยอะนะครับหนึ่งซีซีไม่เยอะแล้วเข้าที่มากแล้วก็ใช้ตัว
อืมโอเค
วี วาย Cross เนี่ยบวมน้อยแล้วก็ยึดเกาะกับทิชชูดีมาก
โอเค
จบแหละ
อ่า
เป็น